สวัสดีค่ะ วันนี้มีสกุชชี่ไม่แท้เข้ามาใหม่นะคะ นี่นะคะก็ร้านเรานะคะ ส่งของทุกวันที่ไปรษณีย์เปิดนะคะ แล้วก็รับโอนเงินทางธนาคารแล้วก็ wallet นะคะ แต่ว่าไม่รับ wallet แบบบุญเติมนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นรายละเอียดนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ มี ID LINE ทั้งหมด สี่ ID LINE ค่ะ แล้วก็มี IG ดูรูปสินค้านะคะ ก็ตามนี้เลยนะเป็นรายละเอียดนะคะสำหรับคนที่สนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ถ้าใครเห็นใบนี้ไม่ชัดจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อย่างแรกเลยนะคะนี้จะมาเริ่มที่กระเป๋ากันก่อนนะคะ เริ่มที่นี่นะคะจะเป็นกระเป๋าฮูรูดไซส์เล็กนะคะ เป็นแบบเนื้อผ้านะคะ ก็ไซส์มีประมาณนี้เลยนะคะ ราคาใบละนะคะ หกสิบ บาทค่ะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ มีหลายลายนะคะ น่ารักน่ารักนะ My Little นะคะ มิกกี้เมาส์ประมาณนี้นะคะ ปอมปอม นี่นะคะ โทริค่ะ แมวจี้ โปเกมอน มอนสเตอร์นะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจดูรูปพวกกระเป๋าเนี่ย สามารถทักมาได้ในไลน์นะคะ กระเป๋าฮูรูดแบบผ้าไซส์เล็กราคาใบละ หกสิบ บาทนะคะ ต่อมานี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ได้เยอะมากนะคะ ด้านหลังนะ อันนี้นะคะจะเป็นพวกไซส์ใหญ่นะ ราคาใบละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ มีหลายลายเหมือนกันเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาขอดูรูปภาพกระเป๋าได้เลยนะคะ ปอมปอมประมาณนี้นะคะ ลายน่ารักน่ารักนะ เยอะมากค่ะ มูมินนะคะ มิกกี้เมาส์ก็มีนะคะ หมีพูกูเดทามะนะคะ ก็แบบไซส์ใหญ่นะคะ ราคาใบละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะคะ ก็ใส่ได้สองช่องแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะ มีหลายลายค่ะ มอนสเตอร์นะคะ กูเดทามะ เป็ดโปเกมอนนะคะ แมวจี้นะคะ ปอมปอมปูลิน ก็อันนี้มีเยอะลายหลายลายมากนะคะ แบบสองซิปนะคะ ราคาใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ กระเป๋าดินสอนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอแบบซิปใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีคิตตี้นะคะ แมวจี้ แล้วก็เป็นมินนี่เมาส์นะคะ กับโปเกมอนนะ ก็ใบแบบสองซิปนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนแบบซิปใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้จะเป็นพวกกระเป๋าดินสอค่ะ ต่อมาก็อันนี้มาแล้วนะคะ เป็นโคมไฟคิตตันนะ ก็นี่นะคะจะมีเป็นลายโดเรมอนนะคะ กระดิ่งด้วยนะ แล้วก็เป็นลายคิตตี้นะคะ กับลายโปเกมอนนะคะ มีทั้งหมด สาม ลายค่ะ ก็วิธีการเล่นนะคะ เราจะเปิดสวิตช์นะคะ แล้วมันก็จะมีแสงนะคะ แล้วมันจะเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆนะคะ สีจริงสวยมากนะคะ นี่มีหลายสีเลย น่ารักมากนะคะ ก็อันนี้กล่องละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มาแล้วนะ เป็นโคมไฟคิตตันค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นตุ๊กตาอาเซียงนะคะ มีเป็นแบบไซส์เล็กนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ ราคาตัวละ สองร้อย ส่วนไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ด้านล่างราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูลายนะคะ ไซส์เล็กมีเป็นลายลิงค่ะ หมีเอี้ยมแดงนะคะ หมีสีม่วงค่ะ แล้วก็เป็นหมีสีขาวนะคะ หมีสีแดง แล้วก็อันนี้เป็นหมูใส่แว่นนะคะ ส่วนแบบไซส์ใหญ่ค่ะจะมีเป็นกบนะคะ หมูช้างค่ะ แล้วก็มีแต่งงานนะคะ มีเป็นใส่ชุดสีชมพูกับชุดสีแดงนะคะ ก็นี้จะเป็นตุ๊กตาอาเซียงนะคะ ไซส์เล็กตัวละ สองร้อย ไซส์ใหญ่ตัวละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเล่นนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะจะมีเสียงเราอยู่ด้วยนะคะ เล่นซ้ำไปมาได้นะคะอันนี้จะเป็นตุ๊กตาอาเสียงนะคะ น่ารักมากนะ ไซส์เล็กนะคะสองร้อย ไซส์ใหญ่สองร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ค่ะ เริ่มที่พวกมินินะคะ ราคาชิ้นละสิบแปดบาทค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ นี่จะเป็นแพนเค้กแพนด้านะคะ นี่นะคะ มีหลายสีนะคะ นิ่ม slow นะ mini bun คิตตี้นะคะ เป็นพวกหน้าคิตตี้นะคะ แต่ว่ามีหลายท่าทางหลายสีนะคะ นิ่ม slow เหมือนกันค่ะ นี่นะ mini bun สีนะคะ แล้วก็เป็นพวกหน้าต่างๆนะคะ หน้ายิ้มอะไรหน้าหัวเราะประมาณนี้ก็มีนะคะ นิ่ม slow หลายสีด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสิบแปดบาทค่ะ เป็น mini bun สีอันนี้มาใหม่เลย แล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กอูมามินะคะ นิ่มมากแล้วก็ slow ด้วยนะคะ มีหลายสีเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น mini bun อีโมจิค่ะ ก็จะเป็นพวกหน้าอีโมจินะคะ มีหลายหน้านะคะ นิ่มแล้วก็ slow มาก อันนี้มาใหม่นะคะ มีหลายสีนะ นิ่ม slow ค่ะ mini bun อีโมจินะคะ mini bun หน้าสัตว์ค่ะ มีหลายหน้าหลายสีเหมือนกันนะคะ จะเป็นพวกหน้าหมีนะคะ หน้าแมวน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ นิ่ม slow แล้วก็น่ารักมากด้วยนะคะ มาใหม่เลยเป็น mini bun หน้าสัตว์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กนะคะ หน้าเต้าหู้ค่ะ เนื้อแน่นนะคะ แล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะ มีหลายสีเหมือนกันค่ะ ก็อันนี้จะเป็นปังแผ่นนะคะ เป็นหน้าผู้หญิงกับหน้าเป็ดนะคะ มีหลายสี นิ่ม slow ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นพวกมินินะคะ ราคาชิ้นละสิบแปดบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพวก medium ค่ะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ เป็นพวกของไซส์กลางนะคะ ไซส์ medium นั่นเองนะคะเริ่มที่อย่างแรกค่ะ อันนี้จะเป็นปังเนยสดนะคะ ก็นี่ลักษณะแบบนี้นะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ เอามาหลายชิ้นนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ slow มาก แล้วก็เป็นกระต่ายค่ะ อันนี้หน้ามันจะมีหลายสีนะคะ สีสวยค่ะ สีอ่อนมาก แล้วก็นิ่มแล้วก็ slow ด้วยนะ นี่นะคะ ความ slow นะ น่ารักนะคะ เป็นหน้ากระต่ายค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่สิบบาท ตะกร้าแรกค่ะ อ๋อ แล้วก็จะมีเป็นนี่ด้วยนะคะ เต้าหู้เหลี่ยมค่ะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นเป็ดค่ะ ก็จะเป็นตัวเป็ดแบบนี้นะ ไซส์กลางนะคะ นิ่มๆ แล้วก็ slow ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส้มค่ะ เป็นแบบส้มไซส์เล็กนะคะ เวลาสั่งระบุด้วยนะ แอปเปิลนะคะ ไซส์เล็กนะ เวลาสั่งระบุด้วยค่ะ นิ่ม slow นะคะ อันนี้ slow นะเนี่ยน่ารักค่ะ แล้วก็เป็น เฮด bun ลีลาคุมะนะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ เนื้อดีนิ่ม slow นะคะ เป็นหน้าคุมะนะคะ แนะนำเลยน่ารักมาก มีหลายสีค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลูกพีชนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ ระบุด้วยนะคะ เอามาหลายชิ้นเลยนะคะ อันนี้น่ารักมากนะคะ สีสวยด้วยนะคะ จะเป็นสีแบบแดงๆนะคะ นี่จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ นิ่มแล้วก็ slow ด้วยนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ นิ่ม slow มากด้วยนะคะ เนื้อดีแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ เป็นรูปลูกพีชนะคะสี่สิบบาทตะกร้าต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกซาลาเปาค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ เป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นแบบพวกไซส์ใหญ่นะคะ เพราะปกติจะเป็นไซส์เล็กนะคะ อันนี้ก็เลยสี่สิบบาทนะคะ นิ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากนะ เป็นหน้ากูเดทามะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นหน้าซานิโอนะคะ อันนี้จะเป็นสีๆแล้วก็เป็นหน้าๆนะคะ จะเป็นพวกหน้าซานิโอนะ อันนี้นิ่ม slow นะคะ แต่ว่ามันติดถุงนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นหน้าปอมๆนะคะ ไซส์ medium นะคะ ไซส์เท่ากันเลยราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ ก็สองอย่างนี้นะคะลดนะห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ รีบซื้อเลยนะคะ อันนี้จะอย่างแรกนะคะ จะเป็นไอติมคูมะค่ะ นิ่ม slow นะคะ น่ารักมากนะ มีหลายสีค่ะ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากแล้วก็เป็นซาลาเปานะคะ ก็ตัวนี้มันจะใหญ่กว่า medium นะคะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนิ่ม slow นะคะ เป็นซาลาเปาขาวหน้าตลกนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ slow มากเลยนะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ห้าสิบบาทต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นบรอกโคลีนะคะ จะมีเป็นสีขาวค่ะ สีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเหมือนของจริงมากนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ ชิ้นประมาณนี้เลยนะคะ นิ่ม slow นะคะ น่ารักนะคะ เป็นรูปบรอกโคลีค่ะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นถั่วหน้าตลกค่ะ ก็ตัวนี้นะคะห้าสิบบาทนะคะลดเหมือนกันนะ มีหลายสีเลยค่ะ นิ่ม slow นะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ชิ้นประมาณนี้เลยเป็นแบบถั่วชิ้นใหญ่นะคะ มีหลายสีหลายหน้าค่ะ อันนี้น่ารักนะคะ งานมันละเอียดมากนะ แล้วก็นิ่ม slow ค่ะ แนะนำเลยนะคะห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถั่วหน้าตลกนะคะ ต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละหกสิบบาทค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังก้อนอบเนยนะ มีเป็นแบบราดซอสนะคะ กับแบบโรยงานะคะ ก็อันนี้มันจะมีกลิ่นเนยหอมๆด้วยนะคะ นิ่มนะคะ slow นิดๆนะคะ ส่วนด้านหลังจะนิ่มแล้วก็ slow ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นขนมปังก้อนอบเนยนะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาท แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ มาแล้วนะคะ นิ่มๆนะ แล้วก็ยืดได้ค่ะ อันนี้เล่นมันนะคะ มีเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ กับรสช็อกโกแลตนะคะ นี่นะคะ เป็นข้าวเกรียบยืดราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ ต่อมาหกสิบบาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นไข่ฟูจินะคะ มีหลายหน้านะคะ แล้วก็หลายสีเลยนะ ตรงดิปนะคะ นิ่ม slow นะคะ ชิ้นใหญ่อันนี้แนะนำเลยนะคะ น่ารักมากนะ เป็นไข่ฟูจิค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าชื่ออะไร ก็เรียกเป็นกระรอกแล้วกันนะคะ อันนี้น่ารักนะคะ ลายนี้มาใหม่เลย แล้วก็นิ่ม slow มากๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ มีหลายสีค่ะ น่ารักนะคะ ชอบมากค่ะ เป็นกระรอกนะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทนะคะ ออกแบบใหม่เลยนะคะ ด้านหลังก็นูนๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแบบแบนๆนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวปอมปอมปูลินนะคะ อันนี้แบบใหม่เลยนะคะ น่ารักมากนะ เป็นแบบตัวตัวแบบนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมากนะคะ ชอบมากเลย แล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะคะ นี่นะคะจะเป็นปอมปอมปูลินนะคะ ถือโดนัทอยู่นะ น่ารักนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นแบบใหม่ค่ะ แล้วก็เจ็ดสิบบาทต่อมานะคะ อันนี้จะมีเป็นอย่างแรกนะคะ ฟักทองค่ะ มีสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีส้มนะคะ ก็อันนี้เนื้อจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะคะ อันนี้นิ่มมากนะคะ แล้วก็ slow ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ slow มากค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแอปเปิลไซส์กลางนะคะ เวลาสั่งระบุด้วยนะว่าเป็นแบบไซส์กลางนะคะ นิ่มแล้วก็ slow เหมือนกันค่ะ slow มากนะคะ มีเป็นแอปเปิลแดงนะคะ กับแอปเปิลเขียวนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าฝรั่งก็ได้นะคะ นี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรนะคะ นิ่ม slow เหมือนกันนะคะ ก็ตะกร้านี้ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เจ็ดสิบบาทเหมือนกันค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ อันนี้ก็ระบุด้วยเหมือนกันนะคะ สตรอเบอรี่ไซส์เล็กนะคะ มีอยู่สองสีค่ะ เป็นสีชมพูกับสีแดงนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากนะคะ แล้วก็จะเป็นส้มค่ะ เป็นแบบส้มไซส์ไซส์ใหญ่นะคะ เพราะมีสองไซส์นะ เมื่อกี้เป็นไซส์เล็กไปนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มาก แต่อันนี้มันติดถุงนิดนึงนะคะ น่ารักนะคะ มีกลิ่นออกส้มๆด้วยนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ นิ่ม slow ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหัวไชเท้าค่ะ มีหลายสีนะ ตอนนี้มีสีเหลืองมาเพิ่มนะคะ นิ่ม slow นะคะ น่ารักมากนะคะ slow ด้วยนะคะ ก็โอเคประมาณนี้เลยนะคะ ตะกร้านี้แนะนำนะคะ น่ารักทุกชิ้นนะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมาเจ็ดสิบบาทนะคะ จะมีเป็นเลมอนเขียวนะคะ กับเลมอนเหลืองนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นรูปเลมอนเลยนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะ แล้วก็มีเป็นสับปะรดค่ะ ตัวนี้เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ slow มากนะคะ แล้วก็งานเนียนชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ นี่นะคะเจ็ดสิบบาทเท่านั้น แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะมีเป็นชมพู่ค่ะ ก้อนนี้มันจะชิ้นใหญ่แบบจัมโบ้มากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบค่ะ เหมือนชมพู่จริงด้วยนะคะ สีสวยด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบใหม่นะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อมันจะแน่นๆนะคะ แล้วก็ slow ด้วยนะคะ มาใหม่นะ อันนี้เป็นกล้วยค่ะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกจัมโบ้ค่ะ อย่างแรกเป็นจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์หน้าตลกนะคะ มีหลายหน้านะคะ ไซส์จัมโบ้เลยนะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ นี่นะคะความ slow อันนี้จะเป็นแบบไซส์จัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้ไซส์จัมโบ้เหมือนกันนะคะ เป็นจัมโบ้แพนด้า bun นะคะ นิ่ม slow เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ ตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นครีมพับค่ะ มีหลายสีนะคะ แล้วมันจะเป็นไส้ครีมข้างในอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นิ่มแล้วก็ slow มีหลายสีค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบครีมพัฟคิตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบครีมพัฟคิตตี้นะคะ เป็นรูปคิตตี้นะคะ มีหลายสีนะคะ นิ่ม slow ค่ะ ก็พวกครีมพัฟนี่แนะนำเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเต่าจัมโบ้ค่ะ มีหลายสีนะคะ เป็นแบบไซส์จัมโบ้มากๆเลยนะคะ นิ่ม slow ค่ะ นี่นะคะเจ็ดสิบบาทค่ะเจ็ดสิบบาทต่อมานะคะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแตงโมแบบชิ้นนะคะ สีประมาณนี้เลยนะคะ นิ่ม slow ค่ะ น่ารักนะคะ แนะนำนะเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นสีใหม่หรือเปล่า มันจะออกเข้มกว่าสีเดิมนะคะ เหมือนเป็นเหลืองเข้มๆนะคะ นิ่มแล้วก็ slow ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ นิ่ม slow เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสีเหลืองธรรมดานะคะ อันนี้ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ น่ารักนะ ต่อมานะคะแปดสิบบาท อันนี้จะเป็นปังปอนคาบินะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่จัมโบ้นะคะ ไซส์เท่าของแท้เลยนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากเลยนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ปังปอนคาบิค่ะ slow มากนะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้มาใหม่เลยค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์คิตตี้นะคะ เป็นหน้าคิตตี้ชิ้นใหญ่จัมโบ้มากๆนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากนะคะ ความ slow นี่นะ ชิ้นมันจะใหญ่มากๆนะคะ เป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ แฮมเบอร์เกอร์จัมโบ้คิตตี้นะคะ น่ารักนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ เป็นหน้าคิตตี้ด้วยค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นจัมโบ้พีชนะคะ เป็นพีชแบบไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้คือชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะคะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็ slow ด้วยชิ้นเต็มมือเลยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้แนะนำนะพีชจัมโบ้ค่ะ ต่อมานะคะหนึ่งร้อยบาทต่อมาอันนี้จะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ก็ระบุด้วยนะนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ เป็นแบบจัมโบ้เลยนะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะแอปเปิลนะคะ น่ารักมากเนื้อดีมากนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นจัมโบ้สตรอเบอรี่ค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ไซส์จัมโบ้เหมือนอ่าสตรอเบอรี่จัมโบ้ของไอบูมเลยนะคะ นิ่ม slow ค่ะ ไซส์ใหญ่เท่าด้วยนะ น่ารักนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ งานละเอียดนะคะ ต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เป็นผักกาดขาวนะคะ มีสองสีนะคะ สีเขียวกับสีเหลืองค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่จัมโบ้มากๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นิ่ม slow ค่ะ แล้วก็เป็นแตงโมแบบลูกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบลูกนะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันค่ะ น่ารักมากนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ นิ่มแล้วก็ slow ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้มาไม่กี่ชิ้นนะคะ เป็น honey toast นะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่ทั้งหมดนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ นิ่มนะคะ แล้วก็ slow นิดๆนะคะ ชิ้นประมาณนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น่ารักนะมาน้อยนะคะ นี่นะต้องรีบซื้อนะคะ Honey Toast ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ เป็นแบบไซส์ big jumbo นะคะไซส์ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากนะคะ เนื้อมันดีมากนะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆนะคะ มีหลายชิ้นแล้วก็เนื้อเนี่ยดีนิ่ม slow นะคะ เนื้อเหมือนของแท้เลยนะคะ แล้วก็สีสวยนะ เป็นมะม่วงด้วยนะคะ เป็นมะม่วงแบบไซส์จัมโบ้ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แนะนำนะคะ คุ้มมากค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ต้อนรับวันเด็กนะคะ ก็จะเป็นเซตของแถมเหมือนเดิมเลยนะคะ เซตเนี่ยจะคับแบบกันไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะนี้ขอเลือกให้ละกันนะคะ จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ กับนี่ค่ะไซส์ medium นะคะ กับพวกราคามินินะคะ ค้าแบบไปให้นะคะหนึ่งชุดนะคะ แล้วแต่นะว่าจะได้อะไรนะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นกูเดธรรมะไส้ไหลนะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ ก็อันนี้จะสุ่มไปให้นะคะ พร้อมกับสติกเกอร์นะคะลายก็จะสุ่มไปให้เหมือนกันนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับคนที่ซื้อเกิน ห้าร้อย บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็คนที่ซื้อไม่ถึงเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิน สองร้อย ไม่รวมค่าส่งเราก็มีของแถมให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับวันเด็กต้อนรับวันเด็กนะคะ ก็โปรโมชั่นนี้นะคะ จะมีถึงแค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ นี่นะรีบซื้อกันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าครบ เจ็ดหมื่น subscribe เนี่ยเราก็จะจัดกิจกรรมอีกรอบด้วยนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ไม่แท้นะคะ ที่เอาเข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มีรายละเอียดตามนี้ค่ะ แล้วก็รายละเอียดพวกนี้นะคะ จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็มาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ นี่นะคะ